ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่ได้ เอฟ ซี สุขุสุคนเมื่อนี้ก็สิมาเปิดราคาควายพิกัดบ้านโนนป่าหวานอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำพูครับพี่น้อง อ่าเมื่อนี้เพิ่นจะมาฝากจักตัวเดี๋ยวเขาไปสอบถามเจ้าของควายกันได้เลยครับ สวัสดีครับแนะนำตัวนะครับ
สวัสดีครับอ่าผมนะครับวิทยานะครับซุ้มควายงามภูริน
ครับ
นะครับ มื่อนี้ก็ พา
เอามา
น้องเพชรภูรินนะครับผมมาเปิดโต
ครับมาเปิดตัวเนาะ
ครับผม
อ่าเมื่อนี้เขาจะมาเปิดจักตัวครับ
อ่า มื่อนี้บอกครับ
ครับ
เปิดไว้อ่า สองตัวกับสามหัวใจครับผมเป็นสามตัวนะครับเนาะ
สอง สองตัวกับสามหัวใจเนาะ
แม่ ครับสองตัวกับสามหัวใจเป็นแม่เปรี้ยวสองตัวแล้วก็แม่ลูกหนึ่งโคม
อ่า ครับผม
ครับผม
อ่าแม่นี่เป็นแม่ที่เอามาโชว์เนาะ
แม่นี่เป็นแม่ม่าโชว์นะครับผม
ครับ
นะครับ
มาโชว์ครับให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งเนาะ
ครับผม
อ่าเบอร์โทรเบอร์ใดครับ
เบอร์โทรครับผมศูนย์ แปด ห้า สอง แปด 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 สี่ สาม สาม
ครับ ครับผมครับ
ครับผม
อ่าวิทยาหรือชื่ออะไรครับ
ครับวิทยาแสงสีครับผม
ครับวิทยาแสงสีเนาะ
ครับ
ครับมาชมเบิ่งแม่อ่าสวยๆครับพี่น้องสำหรับแม่ อ่านางบ่ครับ
ครับเป็นแม่นางครับผมยังบ่ได้ ผสมอยู่ครับ
อ๋อเป็นแม่นางเนาะ
ครับผม
อ่า เราก่อเพิ่นมาแต่ทางใดครับแม่สายพันธุ์
เป็นทั้งควายอุทัยครับตัวนี้เป็นลูกเบิ้มครับผมลูกเบิ้มพันล้านครับผม
ลูกเบิ้ม ลูกเบิ้มเนาะ
ครับผม ลูกเบิ้มพันล้าน
อ่าครับพี่น้องลูกเบิ้มความสูงเพิ่นอยู่ระดับที่เท่าใดครับ
อ่า อ่าความสูงอยู่ที่ร้อยสี่สิบบวกครับผม
ร้อยสี่สิบบวกเนาะ
ครับผม
อายุเพิ่นได้จักปีแล้วครับ
อายุเพิ่นที่เขาน่าจะได้สามปีแล้วครับ
ได้สามปีแล้วเนาะ
เพราะว่าจะใกล้จะล่อทับแล้ว
อ๋อครับผมได้รอทับแล้วครับ
ล่อทับแล้วเตรียมทับแล้วนะครับ
เพิ่นได้เข้างานประกวดบ่ครับนี่
อ่าตัวนี้นะครับอ่าได้เข้างานประกวดนะครับกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาควายไทยอำเภอนากลางครับผม
ครับ
เพิ่นได้รับรางวัลชมเชยอันดับหนึ่งนะครับ
ครับ ครับ
รุ่นฟันแท้หนึ่งถึงสองคู่ครับผม
ครับ อืมครับผม
อันนี้คือถ้วยเพิ่นนะนะครับที่เพิ่นได้มานะครับ
ครับถ้วยเพิ่นเนาะ ครับอยู่ อยู่กุลินจีเนาะ
ครับผมยุกุดดินกี
ครับกุลินจีครับพี่น้องก็มีใบครับพี่น้อง
โรงเรียนครับผมครับผม ครับมีใบให้เบิ้งนะครับมีใบรับรอง
มีใบรับรองให้เบิ่งครับพี่น้อง เพิ่นได้รางวัลครับ
ครับผม
มีใบมีถ้วยเนาะ
ครับผม
ครับสำหรับแม่อ่าสาว
ครับ
สวยๆครับลูกเบิ้มพันล้านเนาะ
ครับผมเป็นลูกเบิ้มนะครับ
ครับ อืมครับเบิ่งอัตลักษณ์เพิ่นครับพี่น้อง
ครับ
อัตลักษณ์เพิ่นครับ
ลูกน้องเพชรน้องเพชรมานี่อ่า
สำหรับแม่ สาวสวยๆครับ
ครับผม
อ่าพร้อมผสมเนาะแม่นี่ครับพี่น้อง
ครับผม ผสม
ความสูงเพิ่นอยู่ที่เท่าใดครับนี่
ร้อยสี่สิบบวกครับ
ร้อยสี่สิบบวกครับพี่น้องโอ้ยครับพี่น้อง
ผลแข้งขา
เห็นแข้งขาครับใหญ่ครับพี่น้องใหญ่มีกำไลหน้าหลังครับพี่น้องสำหรับแม่ สายเบิ้มพันล้านครับเบิ่งอัตลักษณ์เอาครับพี่น้องครับสวยครับสำหรับแม่พันธุ์ มื้อนี้มาโชว์สำหรับแม่สวยๆลูกสาวเบิ้มให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ชม ครับพี่น้องก่อนเฮาสิไปเปิดราคา ตัวต่อไปครับมาเบิ่งชมแม่พันธุ์สวยๆก่อนครับพี่น้องเบิ่งเงาหางครับพี่น้องหางสวยหางเป็น พุ่มสวยครับพี่น้องเบิ่งเอ้ยครับพี่น้องท้ายท้ายบักนาวตัดครับพี่น้องเอาเบิ่งนมครับ นมเพิ่นครับ เบิ่งนมครับเอาพี่น้องเขาได้เบิ่งนมครับ เบิ่งนม นมสีเต้าเนาะครับ
ถอยลูก ถอย
นมสีเต้าครบครับพี่น้อง
ครับ
ครับแข้งขาใหญ่ครับ เบื้องหลังครับพี่น้องหลังใหญ่หลัง หนาครับสมกับลูกสายเบิ้มพันล้านครับพี่น้อง ครับมันโอ้ครับพี่น้อง เห็นแล้วก็มาเบิ่งมาชมเอาครับพี่น้อง อ่าอยู่ฟาร์ม ซุ้มฟาร์มควายงามวิทยาเนาะ
ภูรินครับผม
ภูลินครับพี่น้อง ซุ้มควายงาม ครับของภูลินครับเบิ่งด้านหน้าครับ
เบิ่งนั่นน่ะโอ๊ย
เบื้องด้านหน้าครับพี่น้อง
ดูหน้าดูหน้าลูก
ครับด้านหน้าครับ เบื้องด้านหน้าครับพี่น้องมีขวัญสองทางตาแต้มแจ่มจ้ำ ข้ออ่องครับพี่น้องข้ออ่องทุงน่องขาวครับ ครับเบิ่งเออบักเผาก็ใหญ่ครับพี่น้องเบิ่งตาสวยครับ ปากใหญ่หน้าสวยครับพี่น้องเป็นเขาขั้นซ้อน ครับอัตลักษณ์ดีครับเด่นชัดเบิดเลยครับพี่น้อง เอ่อเบิ่งลำโตหนาใหญ่ครับสำหรับ ลูกสาวเบิ้มพันล้านครับ ตัวนี้เขาไม่ได้เปิดเนาะ
ครับก็ยังบวาอยู่นะครับว่าที่เอาไว้เป็นแม่บล็อกก่อนนะครับผม
เอาไปเป็นไม้บอกเนาะ
นะครับ ครับเป็นแม่บล็อกแม่เล่าเฮา
ถ้า ผู้ใดสนใจอยากมาเบิ่งมาชมก็เข้ามาหามาชมน้ำก็ได้เนาะ
ครับ ครับ
ครับมาเบิ่งมาชมเอาครับพี่น้องน้ำ ฟาร์ม ซุ้มควายงาม
ภูริน
ภูลินเนาะครับพี่น้องก็อยู่บ้านโนนประวาน
ครับผม นะครับ
อยู่บ้านโนนประวานอำเภอสุวรรณเนาะ ครับพี่น้อง
เขามารีสอร์ทเลยนะครับ
เขามารีสอร์ทครับพี่น้องมีควายงามๆให้พี่น้องเขาได้เบิ่งได้ชม เจ้าของก็ใจดีเบ้าดีเนาะ
ครับ
ครับมากินน้ำเย็นครับมาเบิ่งมาชมเอาครับพี่น้องมาเบิ่งควายงามน้ำ เจ้าของควายเพิ่นครับพี่น้องน้ำวิทยาครับพี่น้องจัดมาแม่สวยๆสำหรับแม่บอกแม่พันธุ์เฮาครับ ครับแม่นางลูกสาวเบิ้มพันล้านครับ
ครับ
ครับสวยๆเลยครับเอาชมตัวต่อไปเลยครับ แม่นี่เพิ่นมีชื่อหรือบ่ครับ
อ่ามีครับผม
แม่เพิ่นชื่อว่าไง
ผลเสือว่าแม่ทองคูณครับผม
แม่ทองคูณเนาะ
ครับผม
แม่ทองคูณเราก่อเพิ่นมาทางใดครับ
แม่ทองคูณนี่เราก่อพ้นมาจากอ่าอุทัยครับผม
สายอุทัยเนาะ
ครับอ่าเป็นลูกผสม
แม่สาย ลูกผสมสายอุทัยครับพี่น้อง
นะครับ ครับผม
อ่า ครับพี่น้องความสูงเพิ่นอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ความสูงอยู่ที่ อ่าร้อยสามสิบแปดบวกลบครับผม
ร้อยสามสิบแปดบวกลบเนาะ
ครับผม
อ่าขาบ่ทกบ่ทอนหางบ่ดอกมันบ่ครับ
บอครับประกัน
บ่มี
นะครับประกันทุกอย่างครับผม
บ่มีตำหนิหยังเนาะ
ครับผม
ครับสำหรับแม่นี่อ่า สถานะในท้องเพิ่นมีอีกแล้วบ่ครับ
อ่าตอนนี้เพิ่นเป็นลูกตัวที่สองอยู่ในท้องนะครับ
ตัวที่สองในท้องเนาะ
ครับผม
เพิ่นผสมกับพ่อใดไว้ครับ
ตัวนี้นะบ่ครับผสมเบิ่มพันล้านไว้ครับ
ครับ เบิ้มพันล้านมีใบมีเอกสารเนาะ
ครับผมมีใบครับมีใบมีหลอดนะครับผม
มีใบ มีหลอดครับเอาไว้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับ
อ่า ครับผม
ครับครับมาเบิ่งครับพี่น้อง เบิ้มพันล้านเสียเบิ้มพันล้านครับพี่น้อง ครับนี่ครับผสมครับ มาเบิ่งด้านหลังครับพี่น้องด้านหลังเพิ่นก็ มีหลอดครับพี่น้อง อ่าผสมตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองเดือน หนึ่งหกห้าครับพี่น้องกำหนดคลอดวันที่ยี่สิบสอง เดือนสิบสองหกห้าครับพี่น้อง ได้แล้วแปดเดือนกว่าเนาะ
ครับผม
สิเข้าเก้าเดือนแล้วครับพี่น้องอ่ารับประกันท้องแม่นบ่ครับ
รับประกันท้องครับผม
รับประกันท้องตรวจท้องมาแล้วเนาะ
ครับผม
รับประกันท้องครับพี่น้องเห็นแล้วก็มาเบิ่งมาชมเอาน้ำวิทยาครับพี่น้องอ่าเขาเปิดราคาหลายปานใดครับแม่นี่
ตัวนี้นะบ่ครับตัวนี้เปิดไว้ในราคา
ครับ
หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันบาทครับผมยังต่อรองได้เนาะ
นั่งต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผม
ครับพี่น้องมาเบิ่งมาชมเอาครับบ้อยครับพี่น้องเห็นแล้วดำดีครับพี่น้องเอาก้มหัวลงจากบาทนี่ครับ อ่าเบิ่งให้พี่น้องเขาเบิ่งด้านหัวด้านเขาครับเอาจับเลยครับจับเขาเลยจับเข้ามันเลยครับ อ่าเขาเป็นเขาขั้นซ้อนครับพี่น้องเขาขั้นซ้อนมีตาแต้มนิดครับพี่น้องตาแต้มมีขวัญสองทางครับพี่น้องหัวหนกหัวโน้นดีครับพี่น้องโอ้หูเพิ่นก็เป็นหู งอลอกงอกดีแต่ว่าครับนี่ครับ อ่าเบิ่งอัตลักษณ์ครับ อ่า
ส่วนลำ
อ่ามีอ่องข้อครับ
ครับสองข้อ
มีอ่องข้อ
สองอ่อง
สองอ่องครับพี่น้องเออบักเผาใหญ่แข้งขาเล็บครับพี่น้องใส่ถุงเท้าเล็บใหญ่น้อยกอดดีครับพี่น้องเล็บสวยครับพี่น้องสำหรับแม่อ่าพันธุ์ตัวนี้ครับเพิ่นท้องที่ใดก่อนครับนี่
ครับผม ท้องที่สองครับ
ท้องที่สองเนาะ
ครับ
อ่าครับพี่น้องโอ้ยครับพี่น้องอ่างเพิ่นครับพี่น้องเห็นแล้วอ่าจับจ้องมองหาเอาครับพี่น้องเอาไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์แม่บอกครับเบิ้งครับท้ายรอบโตให้พี่น้องเขาได้เบิ้ง หลังสวยหลังงามครับพี่น้องเบิ้งบั้นท้ายครับ มีกำไรครับพี่น้องกำไรหลังครับ ครับเบิ้งท้ายครับพี่น้องเงาหางใหญ่ครับ ครับเบิ้งหาง อ่าเบิ้งหางครับพี่น้องเบิ้งนมครับ ครับนมนมสีเต้าครบเนาะนมสีเต้าครบครับพี่น้อง
ครับผม นุ่มงามครับผมนุ่มงามนุ่มใหญ่
ท้าย ครับท้ายใหญ่ดีครับพี่น้องสำหรับแม่ อ่าพันธุ์ครับแม่พันธุ์ทองกับ เบิ้มพันล้านครับ รับประกันทองครับพี่น้องเห็นแล้วก็จับจ้องมองหาเอาครับบอกเบอร์โทรพี่น้องเขาอีกนะครับ
ครับเบอร์โทรนะครับอ่าพอบอดภูรินเนาะครับเนาะศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
สองแปดแปด
สองแปดแปด
แปดสี่สามสามครับผม
แปดสี่สามสามครับพี่น้องมาเบิ่งมาชมเอาครับพี่น้อง อ่ามาเบิ่งตัวจริงเอาก็ได้ครับพี่น้องเห็นลำตัวยาวอ่างครับพี่น้องใหญ่ครับแม่นี่โอ้ครับพี่น้องเห็นแล้วก็มาเบิ่งเอาครับ ลำตัวสวยดีครับ ครับเบิ่ง ขาด้านหน้าใหญ่ดีครับแข้งขาครับพี่น้อง ครับเห็นแล้วก็มาเบิ่งมาชมเอาครับหลังตรง ดีครับ สวยครับสำหรับแม่นี่ดำ งามครับ ครับรอบตัวให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งจะชัดปากใหญ่ครับพี่น้อง
กินหาเก่งครับผม
ปากใหญ่กินหญ้าเจ้งหูเนาะ
ครับ
แม่นี่ครับหูครับเอายางจะบาดนะครับ
อ่ะงานมาลูกมา
ยางให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมครับ ครับโค้งมาพี่เลยครับโค้งมาให้พี่น้องเฮาได้เบิ่ง ชัดๆเพื่อตัดสินใจอยากได้ไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์แม่บอกครับพี่น้อง ครับโอ้งามสับพี่น้องแม่นี่ครับตัวต่อไปเลยครับ เพิ่นมีซื้อบ่ครับแม่นี่
เพิ่นมีชื่อว่าครับแม่ตาเหลี่ยมนะครับ
แม่ตาเหลี่ยมเนาะ
ครับผม
แม่ตาเหลี่ยมนี่เราก่อมาทั้งทั้งไหนอีกครับ
เป็นอ่าควายบ้านเฮานี่แหละครับผม
กล้วยบ้านๆเนาะ
ครับมาจากไซอ่าอุดรเฮานี่แหละ
กล้วยบ้านๆมาจากสายอุดรครับเป็นกล้วยไทยเนาะ
นะครับ นะครับ เป็นควายไทยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
กล้วยไทยกล้วยไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ควายไซบ้านๆเฮานี่แหละร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับพี่น้องอ่าความสูงเพิ่นอยู่ที่เท่าไหร่ครับแม่นี่
ตัวนี้นะครับร้อยสามสิบเก้าบวกลบครับผม
ร้อยสามสิบเก้าบวกลบครับพี่น้องขาบ่ทกบ่ถอนหางบ่ดอกเนาะ
ครับ บอครับประกันทุกอย่างครับผม
สำหรับ ประกันทุกอย่างครับ
ประกันตำหนิทุกอย่าง
สถานะในท้องเพิ่นมีอีกแล้วบ่ครับแม่นี่
ครับมีครับผมเป็นควายท้องแรกครับผม
ก็ กล้วยท้องแรกเนาะ
ครับแต่ว่าอายุเพิ่นได้ห้าปีแล้ว
ครับ
ครับผม
อืม
ครับ
ครับก็พอได้ไว้ครับ
ควาย ตัวนี้นะครับอ่าทับพออ่าท้องดีไว้นะครับผม
ท้องดีเนาะมีใบมีเอกสารเนาะ
ครับมีใบมีหลอดครับผม
ครับเอาไม้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับ
ครับผม
ครับมาเบิ่งมาชมเอาครับพี่น้อง
ครับ
อ่าสำหรับแม่พันธุ์ใหญ่ๆงามๆครับเมื่อนี้จัดไม้พี่น้องเขาได้ไปเลี้ยงเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ครับ
ครับ
ครับ
เอาหยังลูกหล่ะ
กลับมาเบิ่งครับพี่น้อง ทองดีครับพี่น้องทองดีสายเลือดเพชรอุดรครับพี่น้อง
ครับผมเพชรอุดรสายเลือดนะครับ
ครับ ให้ลูกสวยทุกตัวครับพี่น้องสำหรับอ่าทองดีครับพี่น้อง อ่ามาเบิ่งครับพี่น้องมาเบิ่งด้านหลังครับ ด้านหลังครับพี่น้อง
งามมาละมางามมา
ด้านหลังก็มี
งามมา
หลอดครับพี่น้องเพิ่นก็ผสมตั้งแต่วันที่
นะยับอีกลูก
สิบสี่เดือนสองหกห้าครับพี่น้องกำหนดคลอดวันที่ยี่สิบสี่เดือนสิบสองหกห้าครับ
นะเดินเดินลูก
ได้แล้วแปดเดือนเนาะ
ครับผมแปดเดือนครับรับประกันตำหนิทุกอย่างนะครับผมขาทกขาถอนหางดอกนะครับ
แปดเดือนแล้ว รับประกัน ครับรับประกันตำหนิทุกอย่าง
รับประกันเบิร์ด ครับผม
รับประกันทองอีกเนาะ
รับประกันทองพร้อมครับผม
รับประกันทองพร้อมครับพี่น้อง
ครับ
ครับรับประกันทองครับได้แล้วแปดเดือนครับ ครับพี่น้องโอ้อ่างใหญ่ดีครับสำหรับแม่อ่าพันธุ์สวยๆเลยสำหรับแม่นี่เบิ่งอัตลักษณ์เพิ่นครับพี่น้อง
ครับ ครับ ครับ
ครับอัตลักษณ์มีกำไรหน้าหลังครับพี่น้องสำหรับแม่อ่าพันธุ์งามๆเลยเขาเปิดราคาหลายปานใดครับแม่นี่
ตัวนี้เปิดไว้สิบหกห้าพันครับหนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน
หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันบาทเนาะ
ครับผมต่อรองได้คือกันนะครับ
ครับ ต่อรองได้ครับสำหรับเป็นแม่สาวท้องแรกเนาะ
ครับสาวทองแรกเบิ้งนุ่มเนาะครับเนาะเพิ่นว่าโอ้ควายคือได้ต้องหาปีแล้วคือได้ท้องแรกนะครับเพราะว่าควายมันบ่
ครับ สาว ครับ ครับ
เขาเอิ้นว่าหยังนะครับเพิ่นบ่ผู้เฒ่านะครับ
ครับ
ควายผู้เฒ่าเบิ่งท้องเบิ่งนม
เป็นเขาควายผู้เฒ่าเนาะ
ครับผม
เพิ่นกับบ่รู้
บ่ลูก
ก็เลย
ครับ
อ่าเพิ่งผสมเนาะ
เพิ่งผสมสอด
ครับก็รับประกันท้องคือเก่าเนาะ
มา ครับรับประกันท้องท้องแน่นอนครับผม
รับประกันท้องครับพี่น้อง ครับ เพิ่นอยากตื่นกล้องในจักหน่อยครับพี่น้องเดี๋ยวคอยทายคอยเบิ่งเอาครับพี่น้อง
ครับอยากตื่นกล้องแน่ ครับ
ถ้าสนใจจากไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์แม่บอกครับ
หางหลายย่างพี่เร็ว ครับ
ความสูงอยู่ที่ร้อยสามสิบเก้าเนาะ
ครับร้อยสามสิบเก้าบวกครับมาลาตาเลียมเอ้ยครับผม
ร้อยสามสิบเก้าบวก อ่าครับพี่น้อง
เดินมาละ
เบิ่ง
เดินมา
เดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวเบิ่งด้านหน้าก่อนก็ได้ครับ
ครับผมดูด้านหน้าหน่อย
เดี๋ยวเบิ่งด้านหน้าครับพี่น้องครับ
ครับผม
ครับเบิ่งด้านหน้าครับพี่น้องโอ้ครับพี่น้อง
ครับผม
ดำสวยครับพี่น้อง
ครับ เออสวยครับผม
เบิ่ง ครับ เบิ่งเขาเป็นเขาขั้นซ้อนใหญ่ครับพี่น้อง
ครับ
ครับมีขวัญซองทางหัวโหนกหัวโนนดีครับพี่น้องครับมี
เขางาม
ครับมีอ่องข้อครับพี่น้อง มีสองอ่องเนาะ
ครับผม
ครับสองอ่องเออบักเผาครับพี่น้อง
ครับ
อ่ามีเล็บตีนเล็บแข้งเล็บขาครับพี่น้องใส่ถุงเท้าเล็บแข้งเล็บขาบ่มีตำหนิเนาะ
ครับ ครับผม
ครับเล็บน้อยกอดดีครับสำหรับแม่นี่ครับ ท้ายรอบโตครับให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ชัดๆเพื่อตัดสินใจอยากเอาไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์แม่บอกครับพี่น้องครับมีขวัญครับพี่น้องมีขวัญหาบเงินหาบทองครับพี่น้องโอ้หลังครับสมหลังสวยครับสำหรับแม่นี่ เนื้อหนังดีครับมีอ่างอ่างยาวครับ น่าจะทรงลูกดีครับแม่นี่ครับ สวยครับแม่นี่อัตลักษณ์ดี อัตลักษณ์เด่นชัดเบิ่งทั้งท้ายครับพี่น้อง ขาแข้งขาใหญ่ครับพี่น้อง เบิ่งเงาหาง เงาหางใหญ่ครับพี่น้องเบิ่งอ่า อ่า พุ่มหางสวยครับพี่น้องหางเป็นพัวงามเลยครับ นมซีเต้าครับพี่น้อง ครับ ครับจะถ่ายไกลๆแน่จังน้อยครับพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นสิตื่นครับ อ่าครับเอาย่างไปจักน้อยด้วยครับให้พี่น้องเขาได้เบิ่งนม ชัดๆครับ
ขยับขาลูกเออ
เป็นแม่สาวครับเบิ่งนมสวยเลยครับพี่น้อง ครับนมงามครับพุ่นครับ นมต้องดีครับพี่น้องนมสวยๆครับท้ายบักนาวตัดครับพี่น้องเบิ่งหลัง แผ่นหลังครับหลังสวยครับ แข้งขาครับพี่น้อง ครับ เห็นแล้วก็มาเบิ่งครับเน้นตัวจริงครับบักมาชมตัวจริงก็มาเบิ่งน้ำวิทยาครับพี่น้องเอ่อจัดแม่พันธุ์ งามๆให้พี่น้องเฮาได้ไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์แม่บอกครับพี่น้อง มาสวยๆเลยครับรับประกันทองทุกตัวครับพี่น้องครับบาง ครับเห็นแล้วก็จับจ้องมองหาโทรเข้ามาครับพี่น้องอยากมาชมตัวจริงก็มาเบิ่งน้ำวิทยาครับพี่น้อง ครับ ครับเบิ่งมาเบิ่งมาชมเอาครับพี่น้อง อ่าอยากมาชมตัวจริงก็มาเบิ่งมาชมเอาครับพี่น้องครับ ครับตัวต่อไปเลยครับ
ครับ ไปลูกไป
ครับมาชมโคมแม่ลูกครับพี่น้อง อ่าโคมแม่ลูกนี่แม่นี่เพิ่นมีซื้อหรือบ่ครับ
นี่ครับผม
อ่าซื้อวางใดครับ
เป็นแม่ชื่อว่าแม่คำคูณ
แม่คำคูณเนาะ
ครับ
แม่คำคูณนี่เราก่อมาแต่ทางใดครับนี่
เราก่อกับควายบ้านๆเฮาเลยล่ะครับ
ควายสายบ้านๆเนาะ
ครับแต่ว่าพัฒนามาแล้ว
ครับ น่าจะพัฒนามาแล้วครับพี่น้อง อ่าความสูงเพิ่นอยู่ที่เท่าใดครับนี่
อ่าร้อยสามสิบเก้าบวกลบครับผม
ร้อยสามสิบเก้าบวกลบครับพี่น้องอ่าสถานะในท้องเพิ่นมีอีกแล้วบ่ครับนี่แม่
ครับมีแล้วนะครับ
กับพ่อใดไว้ครับ
อ่าเป็นพ่อคุ้มฝูงครับผมสูงใหญ่ครับแต่
พ่อคุ้มฝูงเนาะพ่อคุ้มฝูงใหญ่
ครับผมโมมีใบมีหลอดดอกครับผมมันบ้านเท่านี้ละ
ครับ ครับทับบ้านๆครับพี่น้อง
อืม
อ่าแข้งขาครับพี่น้องแข้งขาดีครับอ่าท้องได้จักเดือนแล้วครับ
อ่าสิบเดือนแล้วครับผม
ได้สิบเดือนแล้วเนาะ
ครับจะได้กินน้องเร็วๆนี่ละ
ครับก็จะได้ทายาทพร้อมเป็นบ่ครับ ครับสิได้ทายาทพร้อมครับพี่น้อง
ทายาทนะครับ
อ่าเพิ่นมีลูกตัวหนึ่งเนาะ
ครับผมมีลูกตัวหนึ่งครับผมลูกเพิ่น
ครับ เป็นลูก เป็นลูกตัวแม่เนาะ
อ่าเป็นลูกตัวแม่ครับผมลูกตัวแม่เพิ่นนี่มันแต่ตัวแม่เพิ่นนี่
เป็นลูกตัวแม่ครับ ครับเดี๋ยวจังไปชมลูกเพิ่นอีกครับพี่น้องเบิ่งแม่เพิ่นก่อนครับอ่า
ครับ
โคมแม่ลูกนี่เปิดราคาหลายปานใดครับ
อ่าเปิดไว้แสนแปดครับ
หนึ่งแสนแปดหมื่นบาทเนาะ
ครับผม
ต่อรองได้มันบ่ครับ
ต่อรองได้ครับสามหัวใจต่อรองได้คือเก่าต่อรอยเบิดมือ
ต่อรองได้ครับ อ่าซื้อ ครับซื้อสองได้สามเนาะ
แมนครับผม
ครับซื้อสองได้สามครับพี่น้องในท้องเพิ่นเป็นท้องที่ใดแล้วครับ
ท้องที่สองครับ
ท้องที่สองครับพี่น้องอ่าตัวนั้นเป็นลูกตัวแรกเนาะ
ครับลูกตัวแรกเพิ่นชื่อว่าอ่า
ครับลูกตัวแรกครับพี่น้อง
อ่าน้องพุทธทรัพย์
น้องพุ่นทรัพย์เนาะคอยไปเบิ้งครับพี่น้อง
ครับผม
อ่าเบิ้งอัตลักษณ์แม่เพิ่นก่อนครับพี่น้อง ครับเบิ้งครับเบิ้งด้านหน้าครับด้านหน้ามีตาแต้มครับพี่น้องตาแต้มเด่นชัดครับพี่น้องตาแต้มแจ่มจ้ำ คออ่องถุงน่องขาวครับหน้าสวยมีขวัญซองทางครับพี่น้องเบิ้งอ่าเบิ้งอ่ามีอ่องสองอ่องครับพี่น้อง ครับ
ครับ
เล็บแข้งเล็บขาเออบักพร้าวครับเล็บแข้งเล็บขาดีบ่มีตำหนิเนาะ
ครับ เล็บงามครับผมเล็บ
ครับ เล็บงามครับ
บ่มีตำหนิเลยนะครับ
ครับอ่าครับเบิ้งครับลำตัวโอ้ยาวครับพี่น้องครับ เบิ้งยาวดีครับสำหรับแม่อ่าพันธุ์แม่ลูกครับพี่น้องเบิ้งท้ายครับเบิ้งท้ายเงาหาง ครับพี่น้องเงาหางครับนมสีเต้า ครับหางสวยแข้งขาดี
ครับ นุ่มสีตองงามหางสวย
ครับเบิ้งครับพี่น้องเบิ้งลำตัวครับ
ครับเพิ่งลำตัว
สีดอกเหล้าครับพี่น้อง
กล้วยสีดอกเหล้าเด้
ทรงลูกดีครับพี่น้องสำหรับแม่นี่
ครับทรงลูกงาม
อ้างดีลำตัวมีกำไลหนาหลังครับพี่น้อง ครับเปิดอยู่ที่หนึ่งแสนแปดหมื่นบาท
ครับผม
ต่อรองได้เนาะ
ต่อรองได้เบิดมือครับผม
ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งลูกเพิ่นครับพี่น้องลูกเพิ่นนี่เป็นสายใดครับนี่
อ่าพ่อเดียวกันเลยครับพ่อคุ้มฝูงเดียวกันเลย
พอ พอคุ้มฝูงเดียวกันเนาะ
อ่าสูงร้อยห้าสิบเจ็ดพ่อเพิ่นนะครับ
ครับ เป็นลูกที่ใดเหรอครับนี่
อ่าตัวนี้ลูกแรกครับผม
ลูกแรกเนาะ
ครับลูกตัวแรกของของแม่ค้ำคูณ
เพิ่นได้ แม่คำคูณเป็นลูกตัวแรกของแม่คำคูณ
ครับผม
ครับอ่าเพิ่นได้จักเดือนจักปีแล้วครับนี่
อ่าปีกับสองเดือนครับผม
ปีกับสองเดือนครับเบิ่งอัตลักษณ์เพิ่นครับ
ครับเบิกขาเพิ่นครับโอ้ยมาเบิด
ครับ ขาครับพี่น้องโอ้ขาเงา
ขายาวขาลึกครับผมอ่างไง
ครับ
มาแต่น้อยพุ่นนะ
ขาใหญ่ดีเนาะ
ครับ
ครับมี
สีดอกเราได้แม่
ครับมาเบิ่งครับพี่น้องเบิ่งเขาเขาเปิดดีมีขวัญสองทางครับพี่น้องครับ
ครับเบิ้งขวัญเหมือนครับ
ครับมีขวัญ
ขวัญงามงามขวัญคู่หับเงินหับทองครับผม
ครับ ครับมีขวัญครับพี่น้อง ขวัญโอ้ขวัญ
ตรงกันเบิดเลยนะครับขวัญนะ
ขวัญเด่นชัดครับพี่น้องคนขวัญ
ครับขวัญตรงกันเบิดได้กันคือกันกับแม่เพิ่นแม่เพิ่นก็คือกัน
ครับขวัญตกสวงครับพี่น้องเบิ่งท้ายครับเงาหางครับพี่น้อง อ่านมสีเต้าครับพี่น้องลูกสาวเพิ่นโอ้ครับพี่น้องตัวตัวงามครับพี่น้องสวยครับขวัญมีทุกด้านเลยครับพี่น้องมีขวัญหาบเงินหาบทอง
แม่นครับผม
ครับหน้าสวยครับ
หาบเงินหาบทองตรงกันเลย
ครับโอ้ยครับพี่น้องซื้อสองได้สามเนาะ
ครับผม
ครับพี่น้องเบิ่งเห็นแล้วก็มาจับจ้องมอง
สามหัวใจ
หาเอาครับพี่น้องเอ่อมาเบิ่งตัวจริงอยากมาชมมาเบิ่งเอาครับพี่น้องครับสวยสำหรับแม่ อ่าลูกสาวตัวนี้ครับสวยงามๆครับ ครับ ครับงกมาหาแม่เพิ่น
น้องพูนทรัพย์กับแม่คำคูณ
ครับงกมาหาแม่เพิ่นดีครับอ่าบอกเบอร์โทรพี่น้องเขาอีกนะครับ
ครับ เบอร์โทรติดต่อจากพอบอสนะครับ
ครับ
ภูรินนะครับผมพอบอสภูรินศูนย์แปดห้า
ครับ ศูนย์แปดห้า
สองแปดแปด
สองแปดแปด
แปดสี่สามสามครับผม
แปดสี่สามสามครับพี่น้อง
ติดต่อมาได้ทุกเมื่อครับผม
ติดต่อมาเบิงมาชมเอาตัวจริงก็ได้เนาะครับเนาะ
ครับ รับตลอดครับ
ครับตลอดครับรับ บ่รับ อ่าโทรศัพท์ตลอดแม่นบ่ครับ
ครับรับโทรศัพท์ตลอดครับผม
บ่รับแต่ยามนอนหลับ
อาแมนครับบรับแต่ย่ำย้อนรับ
ครับพี่น้องก็โทรเข้ามาครับ
<laughs>
<laughs> ครับอ่าครับพี่น้องครับซื้อสองได้สามครับพี่น้องครับลำตัวดีครับสำหรับแม่พันธุ์ตัวนี้ครับ
ยางขาบทกบถอนประกันครับผม
ครับรับประกันหางบ่ดอกเนาะ
อ่า ครับผมหางไม่ดอกขาทกขาถอนครับผมประกันทุกอย่าง
ครับ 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 ครับ
ท้องก็ประกัน
ครับ
ครับล้านเปอร์เซ็นต์จะได้กินน้องเร็วๆนี่แหละครับผม
ครับ อ่าจะได้ทายาทอีกแล้วครับพี่น้อง
จะได้ทายาทอีกแล้วครับผมส่งลูกงาม
ครับ ครับสุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่ในเด้อครับสุดท้ายนี่กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับ